คลิปนี้เป็นการใช้อุปกรณ์ชุดปลายสายและคันเบ็ดจากค่าย BPO นะครับ โดยใช้เหยื่อยางแซบตกสไตล์ texas rig นะครับผมก็หมายนี้ก็น้ำน้อยๆนะ ก็กอกลับมานะครับ ให้หางมันทำงานของมันเองนะ ถ้ามีตัวอยู่แถวนั้นก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมันสวบเองครับผม
มาช่วยไว้ ตัวน้อยอีกแล้ว ย่อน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 อืม น้อยครับ ไม่น้อยเท่าไหร่นะ ปล่อยให้มันขย้อนสักแป๊บหนึ่งนะ ครับผมตัวนี้ก็กัดเป็นอ่าเหยื่อยางแซบนะครับนะ แล้วก็ตัวเบ็ดกับตะกั่ว short lead เป็นของ bpo นะฮะ คันก็เป็น North Coast Argon นะครับ weight ห้าขีดสิบสี่ ของ bpo เช่นกันนะครับ สาย พี อี หนึ่ง นะครับพรีเมียม โอเคครับผมถ่ายรูปกันนะ ก็ตีไปอย่างเงี้ยนะครับ มันก็น้ำตื้นๆนะครับเคาะมาเรื่อยๆนะ ถ้ามีตัวเดี๋ยวมันวิ่งมาฉวยเองนะครับผม โอเคครับ รู้เรื่องครับ